ในวัดเนี่ยค่ะสามารถทุจริตอะไรได้บ้างหลวงพี่
<laughs> มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆคุณโยม ถ้าจะพูดถามถึงเรื่องมูลค่านี่อาตมาประเมินว่าน่าจะเป็นหมื่นล้าน
เราจะเสกผู้วิเศษขึ้นมาสักคนอ่ะกระบวนการมันไม่ได้ง่ายและเร็วขนาดนั้นเท่านั้นเองหาเงินมาได้อยู่กับสมภารหมดหาเงินมาได้อยู่กับผู้จัดแบบในแบบในซีรีส์ดังกล่าวเนี่ย
เรารับทราบอยู่แล้วแหละว่าตำรวจจะบุกเข้ามา ที่ผ่านมาเนี่ยเรารับรู้มาตลอดจนเช้ามืดวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกหนึ่งตำรวจก็มาจริงๆมาพร้อมหมายจับเลย ถ้าจริงๆแล้วถ้าถูกตรวจสอบอย่างเท่าเทียมกันเนี่ยอาตมาว่ามีอีกหลายวัดที่ต้องไปนอนคุกแทนหลวงพ่ออาตมา
ข่าวใหญ่ที่หลายคนจับตาเนี่ยซึ่งตำรวจเนี่ยได้นำตัวพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งสามวัด
เช้าที่ผ่านมาครับตำรวจเข้าไปบุกสามวัดดังของกรุงเทพ
แล้วก็จับกุมพระชั้นผู้ใหญ่รวมถึงเจ้าอาวาสในข้อหาร่วมกันฟอกเงินคดีทุจริตเงินทอนวัด
ให้เงินงบอุดหนุนนะคะจากสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปรากฏว่าในแต่ละปีนะคะมีงบในส่วนนี้มากกว่าพันล้านบาทด้วยกัน
วัดนี่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยของพุทธศาสนิกชนมากมายตั้งแต่เกิดยันตายต้องบอกเลยค่ะว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวัดอยู่คู่กับเรามาจริงๆนะคะก่อนหน้านี้จะมีซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งที่ออกมาพูดถึงวงการผ้าเหลืองไม่ว่าจะเป็นกลโกงการหารายได้ต่างๆมากมายซึ่งวันนี้ค่ะหอมจะพามารู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะคะเงินทอนวัดกลโกงการฉ้อฉลในวัดนั้นน่ะมันทำได้จริงไหมแล้วมีอะไรบ้างในเรื่องของการทุจริตทั้งหมดนี้ในหอมรับแขกค่ะ นมัสการค่ะหลวงพี่คะ
เจริญพรครับ
ตั้งแต่หนูมาเนี่ยหนูถวายสังฆทานหนูถวายปัจจัยเงินเหล่านี้ของเหล่านี้ไปอยู่อยู่ที่ไหนคะ
ถ้าขึ้นชื่อว่าถวายให้กับสงฆ์เนี่ยนะมันก็เป็นการถวายสังฆทานมันก็จะเข้าสู่กองกลางของสงฆ์อยู่แล้วนะคุณโยมโดยแต่ละวัดเขาก็จะมีการจัดการในการที่จะจัดสรรประโยชน์ให้กับพระภิกษุในวัดอยู่แล้วจ้ะ
สิ่งเหล่านี้ทุจริตได้ไหมคะหลวงพี่
ถ้าขึ้นชื่อว่าทุจริตเนี่ยมันมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะไม่ว่าจะอะไรถ้าคิดจะทุจริตเนี่ยมันมันทำได้ทั้งนั้นแหละ
ในวัดเนี่ยค่ะสามารถทุจริตอะไรได้บ้างหลวงพี่
<laughs> แต่อย่างที่บอกไปว่าเรื่องทุจริตนี้มันได้ตั้งแต่สังฆทานที่คุณโยมเคยถวายไปค่าที่จอดรถค่าน้ำค่าไฟไปจนถึงงบประมาณที่ทางรัฐบาลได้จัดสรรมาให้กับวัดเหมือนกัน
อย่างถังสังฆทานเนี่ยถ้าจะทุจริตทำยังไง
ไม่มีปัญหาโยมแค่หยิบฉวยไปเนี่ยแบงค์ร้อยสักหนึ่งใบสองใบเนี่ยก็เป็นการทุจริตแล้วถูกไหมไม่มีการที่จะมานั่งตรวจสอบแต่ละวัดบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีการตรวจสอบแต่เป็นการตรวจสอบเป็นแบบรายวันนะเนาะช่วงระยะเวลาระหว่างวันเนี่ยการทุจริตมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยากจะให้ชาวพุทธตระหนักว่าในขณะที่เราจะทำบุญเนี่ยเราก็ได้บุญจากการที่ขณะที่เราทำอยู่แล้วฉะนั้นไอ้การทุจริตเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมใดใครก่อมันไม่สามารถที่จะไปห้ามปรามหรือว่าไปจัดการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ
วงการทุจริตในวงการผ้าเหลืองเนี่ยมันถึงขนาดร้อยล้านเลยไหมคะหลวงพี่
เท่าที่อาตมาทราบนี่นะเงินที่มีการถวายกันมีการบริจาคกันเนี่ยนะมันก็นับไม่ถ้วนแล้วคุณโยมไหนจะเรื่องของเงินทรัพย์สินของทางศาสนาของทางแต่ละวัดที่ได้สะสมเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็มากมายมหาศาลจนถึงเรื่องของศาสนสมบัติส่วนกลางที่เป็นวัดร้างบ้างเป็นที่ดินที่อยู่ในในย่านธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลถ้าจะพูดถามถึงเรื่องมูลค่านี่อาตมาประเมินว่าน่าจะเป็นหมื่นล้าน
อาจารย์คะตอนที่อาจารย์บวชอันนั้นนานยัง
โอ้เป็นสิบปีแล้วฮะผมบวชในปีห้าหนึ่งห้าสองอะ
ตอนบวชตอนนั้นกับปัจจุบันวงการผ้าเหลืองตอนนี้มันแตกต่างกันไหม
ผมว่าต่างเยอะด้วยเหตุผลคือพอโลกมันไปสู่โลกของโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้พระโป๊ะง่ายบางทีพระคุณเจ้าทำอะไรไม่ค่อยคิดเมื่อก่อนมันก็มีแค่โทรศัพท์โทรศัพท์สายดินกับโทรศัพท์มือถือใช่ไหมมันไม่มีอะไรเป็นหลักฐานประจักษ์
แสดงว่าในอดีตอ่ะมันก็มีมาอยู่แล้วล่ะ
มีก็พระก็คนอ่ะคุณต้นหอม
คือคือพฤติกรรมผิดวินัยมีอยู่แล้ว
มี
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกออกสื่อแค่นั้นเอง
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้มีซีรีส์ทำเกี่ยวกับเรื่องของวงการผ้าเหลืองเนาะอาจารย์ทีนี้ในซีรีส์กับชีวิตจริงอ่ะมันใกล้เคียงกันไหมหรือมันใช่เลยไหม
อ๋อ เขาก็พยายามอธิบายในมุมของเขาว่าเวลาเราจะปั้นเราเราจะเสกผู้วิเศษขึ้นมาสักคนอ่ะกระบวนการมันไม่ได้ง่ายและเร็วขนาดนั้นเท่านั้นเองเขาบอกกระบวนการปั้นจริงอ่ะมันไม่เร็วขนาดนั้นแต่ถามว่ามีส่วนจริงอยู่ไหมก็มีส่วนจริงอยู่เยอะแต่ถามว่าสิ่งที่มันไม่จริงก็คือความรวดเร็วอ่ะมันมันไม่สามารถจุดทุกอย่างให้ติดเร็วปั๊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 วได้ขนาดนั้นเท่านั้นแหละ
เรื่องแบบวัดแต่ละที่อย่างเงี้ยพุทธพาณิชย์เราจะได้ยินคำนี้เยอะพุทธพาณิชย์คือการหารายได้จาก
อ่ะ จ้า
business หรือธุรกิจที่มาจากความเชื่อพุทธ
อืมอืม ก็แหละมันเป็นธุรกิจด้านความเชื่อ
พระ
พระเครื่องวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่อ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพุทธพาณิชย์กลายเป็นอัตตพาณิชย์ก็คือเป็นเรื่องของตัวเองเช่นหาเงินมาได้อยู่กับสมภารหมดหาเงินมาได้อยู่กับผู้จัดแบบในแบบในซีรีส์ดังกล่าวเนี่ยก็นั่นแหละก็ถามว่าผมยังก็คือคือผิดคือมันจะขึ้นอยู่กับว่ายังไงบริบทเอาไปใช้ยังไงเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์หรือเปล่าบอกว่ากฐินจะเอาไปซ่อมหลังคาหลังคาได้ซ่อมจริงเปล่าหรือว่ายังต้องอยู่แบบเปียกกันอยู่ถ้าอยู่แบบเปียกกันอยู่ก็ต้องถามว่าแล้วที่ทอดกฐินทอดไปไว้ไหนอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ อืม เงินเข้าของวัดโกงได้ไหม
ถ้าคนเราจ้องจะโกงก็โกงได้แต่ส่วนใหญ่มันก็โกงลำบากเพราะมันมีกรรมการวัดอยู่แต่มันจะโกงได้กรณีเดียวก็คือถ้ากรรมการวัดพร้อมใจกันโกงทั้งหมดอะสมมติว่ามีกรรมการวัดอยู่ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็แบบพร้อมใจกันโกงหมดมีไหมไหมมันก็มีอยู่ที่คนถึงเราพยายามเซตระบบแต่ไอ้คนมันจะโกงมันก็พยายามหาวิธีอะอยู่วันยังค่ำอะอืมอย่างเช่น
อืม เงินทอนวัดคืออะไร
คำจำกัดความของมันคือมีคนเอาเงินรัฐมาให้แล้วไอ้คนที่เอาเงินรัฐมาให้นั้นอะดึงเงิน
อ๋อ
กลับออกไป
ต้องมาจากภาครัฐเพราะเป็นการเหมือนทำเรื่องเพื่อขอเงิน
จริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าเงินทอนวัดหรอกผมไม่อยากใช้คำว่าเงินทอนรัฐด้วยซ้ำเพราะว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากรัฐและเจ้าหน้าที่ที่โกงมาเที่ยวสั่งสอนให้พระทำหรือบางทีไม่ได้สั่งสอนแล้วบางทีหลอกพระ
อืม อืม อ่า
อย่างกรณีศึกษาที่อยุธยาที่มีเจ้าคุณรูปหนึ่งอ่ะยอมสารภาพกับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไปเลยว่าก็เขาบอกให้ทำอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ไอ้คำว่าทำอย่างนี้คืออะไรท่านก็อธิบายว่า
ค่ะ อืม วิธีการคือ
หลวงพ่อเจ้าขาเดี๋ยวอีฉันจะเอาเงินมาให้หลวงพ่อแปดล้านนะคะแล้วหลวงพ่อเนี่ยก็ช่วยเซ็นรับงบประมาณไปแต่เดี๋ยวฉันจะขอหลวงพ่อคืนอาจจะหกล้านนะคะเพื่อเอาไปให้วัดเล็กวัดน้อยต่อเพราะวัดหลวงพ่อเนี่ยรวยแล้วหลวงพ่อก็คิดซะว่าหลวงพ่อช่วยรับเงินก้อนนี้มาแล้วเดี๋ยวทางสำนักดิฉันหน่วยงานดิฉันเนี่ยจะเอาไปจัดการต่อเองหลวงพ่อก็เชื่อหลวงพ่อก็ให้เพราะว่าคนที่มาพูดเป็นถึงระดับ
อืม อ๋อ อืม อืม
บิ๊กบอสสุดของหน่วยใช่เป็นคนในหน่วยงานนั้นที่ใหญ่มากระดับเบอร์สองขององค์กรอ่ะ
มียศมีตำแหน่ง อ่า เออ
มันก็ดูน่าเชื่อถือก็ยอมให้แต่แปลกพระที่แบบว่าสารภาพเออไม่ติดคุกอันนี้คือความตลกของเรื่องนี้ไอ้คดีเงินทอนวัดหรือเงินทอนรัฐเนี่ยหรือพระที่ทำจริงๆเนี่ยไม่ติดอ่ะแต่ไอ้พระที่ไม่ได้ไม่ได้ทอนให้ใครสักบาทอ่ะไปติดคุกฟรีๆนะคุณต้นหอม
พวกพระ อืม สิ่งที่เป็นผลเสียตามมาคืออะไรคะ
สิ่งที่เป็นผลเสียตามมาอันดับแรกเลยนะคุณโยมก็คือไอ้คำที่เขากล่าวอ้างกับพระจากวัดเหล่านั้นเงินมันไม่ไปสู่วัดเหล่านั้นจริงๆมันไปตกอยู่กับข้าราชการผู้ที่มาแอบอ้างว่าจะเอาเงินไปช่วยเหลือนี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด
อือฮึ
และไม่หนำซ้ำเนี่ยมันกลายเป็นคดีความเกิดขึ้นมาเนี่ยคนที่โดนกระทำเนี่ยกลับไม่ใช่ข้าราชการแต่กลับเป็นพระภิกษุ
อือฮึ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีหกหนึ่งก็จะเห็นว่ามีข่าวใหญ่โตอยู่ช่วงเดือนพฤษภาเรื่องของการจับพระภิกษุระดับสูงในข้อหาเงินทอนวัดอาตมาก็เป็นพระรูปหนึ่งที่อยู่ที่วัด เช้าวันนั้นรู้สึกว่าจะเช้ามืดเลยกำลังตำรวจน่าจะมาสักประมาณสักเจ็ดสิบหรือแปดสิบนาย อาตมาก็อยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อเพราะว่าเรารับทราบอยู่แล้วแหละว่าตำรวจจะบุกเข้ามา ที่ผ่านมาเนี่ยเรารับรู้มาตลอดว่าจะมีการดำเนินคดีกับหลวงพ่อเราก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่ที่ทางตำรวจจะติดต่อมาเพื่อให้หลวงพ่อเนี่ยไปให้ปากคำแต่ไม่มีการติดต่อกลับมาเลยเราไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมไม่ติดต่อกลับมาแต่มีการวางกำลังตำรวจรอบวัดเลยซึ่งมันแปลกมากเลยถ้าเป็นการดำเนินคดีโดยทั่วไปข้าราชการโดยทั่วไปก็คงจะเรียกไปสอบสวนก่อนเบื้องต้นมีหมายเรียกให้ไปให้ปากคำก่อนเบื้องต้นแต่ในในกรณีนี้ทำไมไม่มีอาตมาก็ไม่เข้าใจเรารออยู่เป็นเวลาประมาณสักสองสัปดาห์เป็นไปได้จนเช้ามืดวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกหนึ่งตำรวจก็มาจริงๆมาพร้อมหมายจับเลย ซึ่งงงมากว่าหมายเรียกอะไรก่อนหน้านี้ก็ไม่มีตัวหลวงพ่อก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีๆมาเอาตัวหลวงพ่อกับอาจารย์เลขาไปซึ่งอาตมาก็เป็นคนถือกุฏิเป็นคนถือกุญแจกุฏิหลวงพ่อแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อให้ตำรวจไปเองเพราะว่าเราไม่รู้เราต้านทานวันนั้นไม่ได้จริงๆ จนตกบ่ายอาตมาก็เพิ่งจะได้ทราบข่าวว่าไม่มีการให้หลวงพ่อได้ประกันตัวซึ่งยิ่งสร้างความงุนงงให้กับพระลูกวัดไปกันใหญ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะวันนั้นเป็นวันที่แปลกมากว่าสำนักข่าวทุกข่าวก็ตีเรื่องเรื่องพระทุจริตแต่ไอการที่กระทำกับพระเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่มีใครพูดถึงกระบวนการที่ทำกับพระเลยจะมีโอกาสได้เจอกันเฉพาะในส่วนของห้องห้องพบญาติเฉยๆซึ่งจะต้องคุยผ่านทาง
โทรศัพท์
โทรศัพท์เท่านั้นไม่มีโอกาสได้เข้าไปด้านในก็เลยไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่เท่าที่หลวงพ่อทราบเล่าให้ฟังเนี่ยท่านก็ท่านก็พยายามอยู่ให้ได้เพราะว่า
แปลว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ต้องขังทั่วไปเลย
ท่าน ทั่วไปเพียงแต่ว่าในใจท่านเนี่ยท่านก็ระลึกเสมอว่าท่านคือพระท่านปฏิบัติตนรักษาตนเฉกเช่นพระภิกษุทั่วไปอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องอาศัยรวมอยู่กับผู้ต้องขังท่านอื่นๆถามว่าในใจที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยเราทรมานมากเรารู้สึกว่าพระรูปหนึ่งไม่ควรจะต้องถูกกระทำแบบนี้ การที่สงสัยการที่กล่าวหาควรจะมีการตรวจสอบให้มันให้มันได้ข้อยุติเสียก่อนไม่ใช่เอาพระรูปหนึ่งเนี่ยที่อายุต้องเจ็ดสิบแล้วเนี่ยไปขังคุกไว้โดยที่ไม่มีการตรวจสอบอะไรเลยมันมัน มันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากจริงๆ
แล้วสุดท้ายผลสรุปตรวจสอบออกมาว่า
ถึงวันนี้แล้วเนี่ยผ่านมาก็เข้าปีที่เจ็ดศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้วว่าหลวงพ่อไม่ได้มีการกระทำความผิดใดๆท่านไม่ได้เอาทุจริตเงินไปสักบาทเดียว เงินที่ทางภาครัฐให้มาเนี่ยก็ยังอยู่ในการดูแลของวัดไม่มีการทุจริตไม่มีการเอาเงินไปใช้ส่วนตัวไม่ได้มีการเอาเงินคืนให้กับเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแต่อย่างใดคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งจบอยู่ที่ปีหกหก
อืม หลังจากนั้นนะคะ ออกมาอยู่ที่ไหน
ท่านก็กลับมาอยู่ที่วัดนี่แหละเพียงแต่ว่าอยู่ในสถานะที่ก็เป็นพระลูกวัดธรรมดาแต่พวกเราลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็หมั่นคอยดูแลท่านดูแลสภาพจิตใจท่านจนถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันมันกลับคืนมาเพราะ
อืม
ได้รับ พระราชทานคืนสมณศักดิ์แล้วเรียบร้อยล่าสุดเมื่อวานก็ ได้รับพระราชทานคืนตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด เรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็เป็นความ ความดีใจมาก
อืม สุดท้ายคนที่บริสุทธิ์ก็ถูกก็ถูกตรวจสอบว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ทีนี้คนที่ไม่บริสุทธิ์คือเส้นทางการเงินน่ะมันต้องมีมันต้องบอกอยู่แล้วเส้นทางการเงินมันเข้าที่ใครคนเหล่านั้นที่กระทำความผิดจริงได้รับโทษไหมคะ
ใช่ อืม ทุกวันนี้อาตมายังไม่เห็นเลย ทุกวันนี้อาตมายังไม่เห็นเลยว่าผู้ที่กระทำความผิดจริงๆใครได้รับโทษบ้าง ยังมีความสุขดีอยู่ทุกคน คนที่ติดอยู่ในคุกต่างหากที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างอย่างสมเหตุสมผลอย่างถึงที่สุด อะไรคือสาเหตุที่มันต่างกันมากขนาดนี้อาตมาก็ยังเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของอำนาจเรื่องของการแข่งแย่งเรื่องของการชิงแย่งตำแหน่งกันเพื่อให้พระอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกทำร้ายทำลายไป แล้วมันก็เป็นการเรียกว่ายื่นผลตอบแทนให้แก่กัน เพราะว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าถูกตรวจสอบอย่างเท่าเทียมกันเนี่ยอาตมาว่ามีอีกหลายวัดที่ต้องไปนอนคุกแทนหลวงพ่ออาตมา
อาจารย์คิดว่าเราจะมีวิธีการยังไงในการแบบแก้ไขเรื่องทุจริต
ถ้าถามผมอะถ้าจะแก้ไข
เกี่ยวกับวัด เราต้องบอกรณรงค์ญาติโยมไหมหรือไง
ไม่ถ้าแก้ไขต้องแก้ไขที่คนคุณต้นหอมเพราะว่าไปแก้ที่คนใดหน่วยงานใดอันหนึ่งแล้วต้องเริ่มที่จิตสำนึกคนก่อนว่าไอ้หามาอยู่วัดแล้วอะอย่าโกงวัด อยู่สำนักพุทธก็อย่าโกงเงินภาษีประชาชน เงี้ยฝึกได้ไหมล่ะอืม
อืมอย่างนี้เราจะแบบตั้งข้อสังเกตให้ญาติโยมได้ไหมว่าเวลาที่มีการเลี่ยรายหรือจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการทำบุญต้องสังเกตอะไร
ก็ตั้งสติดีๆเช็คดีๆแล้วก็หมั่นตรวจสอบไอ้นี่กลับด้วยก็คือหมายถึงว่าตรวจสอบเส้นทางทางการเงินหรือตรวจสอบตามวัตถุประสงค์ว่าเงินไปตามวัตถุประสงค์ไหมเช่นเดี๋ยวผมไถคุณต้นหอมแสนน้องแสนเอาไปทำมูลนิธิสมมติเนี่ยคุณต้นหอมก็ต้องมาดูผมเปิดมูลนิธิจริงเปล่าผ่านไปห้าปีแล้วมูลนิธิมึงยังไม่ได้เลยเงี้ยเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรืออ่าบอกว่าไปทอดผ้าป่าเพื่อลูกเณรแต่วัดไม่มีเณรเลยสักรูปเงี้ยเอาไปทำอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นหรืออ่าบอกว่าสร้างพระเครื่องเพื่อจะซ่อมหลังคาแต่ปล่อยหลังคารั่วอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันต้องดูว่าวัตถุประสงค์ที่มาขอไทยพุทธเราเป็นคนใจดีอย่างคือทำบุญทำแล้วจบกันไม่เคยไปตามไม่เคยไปเช็คว่าเขาไปทำอะไรจริงหรือเปล่าตามที่เขาขอนะ
อืม อืม หลวงพี่คะเคสเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเคสที่ไม่ได้กระทำความผิดแต่ว่าถูกกระทำแล้วหลวงพี่เคยรับทราบถึงเคสที่กระทำความผิดจริงๆแล้วมีการตัดสินโทษจริงๆไหมคะ
เออก็มีนะมีอาตมาได้มีโอกาสได้เจอท่านที่ได้เจอเขาที่เรือนจำ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาทำผิดจริงๆแต่เขาก็ยังมาคุยกับอาตมานะแล้วก็พยายามจะแก้ตัวอาตมาก็เห็นสภาพเขาก็เป็นผู้ต้องขังคนหนึ่งนะเพราะว่าเขาได้รับการกระทำความผิดจริงๆถูกตัดสินโทษจำคุกหกปี
ค่ะ เขาถูกตัดสินโทษยังไงหลวงพี่พอทราบไหมคะ
เพราะว่าเป็นการที่ไปช่วยกับเจ้าหน้าที่ราชการในการเอาเงินไปไปเข้าส่วนตัวจริง
ถูกยึดทรัพย์ด้วยไหมคะหลวงพี่
ๆถูกจ้ะถูกยึดทรัพย์แล้วก็รู้สึกว่าญาติพี่น้องก็จะเดือดร้อนกันไปหมดเหมือนกันผู้ที่ได้ผลประโยชน์ไปจากเงินก้อนๆนั้นก็รู้สึกว่าก็จะตกทุกข์ได้ยากกันหลายคนในเมื่อมันไม่ได้เอาไปใช้ในการในการทำตามวัตถุประสงค์การที่เอาเข้ากระเป๋าตัวเองแล้วไปแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องไปช่วยเหลือเจือจุนเงินนอกวัดซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์ในการใช้เนี่ยมันเป็นการทุจริตมันก็ส่งผลอยู่แล้วแหละทุกคนก็ได้รับผลกรรม
ก็คือถูกตัดสินคดีด้วยถูกยึดทรัพย์ด้วยเท่ากับไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยอาตมาเห็นสภาพแล้วก็ยังรู้สึกเวทนานะเพราะว่าพยายามจะมาคุยกับอาตมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการช่วยเรื่องคดีเรื่องอะไรซึ่งอาตมารู้สึกว่าในเมื่อกระทำความผิดจริงๆก็ควรจะได้รับผลแล้วก็ดูสภาพแล้วก็น่าเวทนาจริงๆ
วันนี้ที่เราได้พูดคุยกับหลวงพี่มา มันทำให้เราได้รู้ว่าไอ้การแข่งแย่งชิงดีเรื่องของตำแหน่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องนอกวัดอย่างเดียว แม้กระทั่งในวัดเนี่ยก็มีแล้วก็มีเยอะมากใช่ไหมคะ
มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆโยมลาภสักการะเป็นเป็นเครื่องที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับการที่จะเข้ามาในวัดตั้งคำถามว่าเข้าวัดแล้วทำบุญแล้วจะได้บุญหรือไม่สิ่งพวกนี้เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงเพราะความเสื่อมที่เกิดขึ้นจากบุคคลในพระพุทธศาสนาเพียงแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนระลึกไว้เสมอว่าการได้บุญมันเกิดจากขึ้นจากตัวเองลองเข้าวัดโดยที่ไม่ต้องเอาเงินมาให้วัดก็ได้ลองเข้าวัดมาไหว้พระในพระประธานในพระอุโบสถลองเข้าวัดมาสวดมนต์สักบทสองบทแค่นั้นก็ได้คุณโยมไม่ต้องถือเงินเข้ามาในวัดการทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินไม่จำเป็นต้องใช้ปัจจัยบุญเกิดขึ้นจากตัวของคุณโยมเองทั้งหลาย เจริญพร